กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 37 ครับ มาใหม่ๆ สวยๆ โดนๆใจเลยครับ 300 บาทครับ ก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่ 2 ครับเป็นพระสมเด็จเกศบัวตูมครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นๆ แตกลายงาเลยครับ รายการที่ 3 ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เนื้อชินตะกั่วครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 4 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณรุ่นปืนแตกครับเศียรบาทครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นพระยอดธงหล่อโบราณครับ เนื้อออกเนื้อนวะโลหะเลยครับ หลวงพ่อโสธรครับ รายการที่ 6 ครับเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมครับ รายการที่ 7 ครับ เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวครับ วัดไร่แตงทองครับ เมืองส้มโอหวานครับ นครปฐมครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 8 ครับ เป็นพระขุนแผนเคลือบครับ เคลือบแชลกครับ เนื้อผงเก่าๆ แน่นๆ มันๆเลยครับ รายการที่ 9 ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ พิมพ์ 7 ชั้นครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ รายการที่ 10 ครับเป็นพระสังกระจายหล่อโบราณครับ เนื้อพายเงินเลยครับ หรือจะเป็นเนื้อเงินครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับอิ่มไม่มีอดครับ รายการที่ 11 ครับ เป็นปางนาคปกครับหล่อโบราณเก่าครับ เลี่ยมประกบครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 12 ครับเป็นพระรอดเนื้อดินครับ พระรอดเมืองลำพูนครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับ เก่าตามกาลเวลาครับ พระรอดครับรอดพ้นจากอันตรายทั้งปวงครับ รายการที่ 13 ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อชินตะกั่วครับ รายการที่ 14 ครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อกระไหลทองครับพิมพ์สองหน้าครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 15 ครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับเลี่ยมประกบครับ พระซุ้มกอเนื้อดินเมืองกำแพงเพชรครับ รายการที่ 16 ครับ เป็นเหรียญปั๊มหลวงพ่อทวดครับ หลังสถูปเจดีย์ครับปีพ.ศ. 2508 ครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ น่าจะเป็นรุ่นเบตงครับ รายการที่ 17 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ วัดถ้ำขุนเนนครับ เมืองชาละวันครับจังหวัดพิจิตรครับ รายการที่ 18 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองเก่าครับเนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ 19 ครับเป็นพระสมเด็จม้วนครับ เนื้อผงเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 20 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่ 21 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับลงรักปิดทองครับ สวยๆคมๆเก่าๆมันๆเลยครับ สวยงามมันๆอย่างนี้ก็300 บาทครับ บูชา2องค์500 บาทครับ รายการที่ 22 ครับเป็นพระนางพญาครับ หล่อโบราณเก่าครับ นางพญาหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่ 23 ครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 24 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับหล่อๆล่ำๆเลยครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับ รายการที่ 25 ครับ เป็นเหรียญ 25 พุทธศตวรรษครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ มีเข็มด้วยครับ ใต้ฐานครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ รายการที่ 26 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ รายการที่ 27 ครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดไซครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 28 ครับเป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับ ขุนแผนวัดบ้านกลางครับ เนื้อดินมันๆเก่าๆเลยครับ เมืองสุพรรณบุรีครับ รายการที่ 29 ครับเป็นพระยอดธงหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 30 ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เป็นพระกู่ครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 31 ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับ จิตตคุตโตครับ เหรียญกระไหลทองครับ รุ่นสร้างอุโบสถวัดพับพานนทบุรีครับ นนทบุรีครับ ปีพ.ศ. 2519 ครับ เลี่ยมเก่าครับ เลี่ยมเก่ากรอบแตกรายงานเลยครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ ใส่ไข่2ฟองครับ500 บาททุกองค์ครับ บางบางเบาเบาครับ สดสดร้อนร้อนเลยครับ รายการที่1ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับออกพายเงินเลยครับเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่2ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ รายการที่3ครับเป็นเหรียญธรรมวิตโกครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับเป็นพญาครุฑครับ น่าจะเป็นเหรียญเจ้าคุณนอครับนรรัตน์ครับ วัดเทพศิรินทร์ครับ รายการที่4ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับพิมพ์หน้าฝรั่งครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับตอกโค้ด94ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับค่ำๆเลยครับ หลวงพ่อทบครับ รายการที่5ครับเป็นหล่อโบราณไพลีพินาศครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่6ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ วัดบ้านไร่ครับอำเภอด่านขุนทดครับ นครราชสีมาครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ปีพ.ศ. 2517ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่7ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเพชรครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ วัดท่าหลวงครับเมืองพิจิตรครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่8ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ สวยๆคมๆมันๆเก่าๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ไม่โดนใจไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่9ครับเป็นพระมเหสวนครับพิมพ์สองหน้าครับส่วนหน้าส่วนหลังครับ เนื้อชินตะกั่วครับเป็นพระกุครับ รายการที่10ครับ เป็นพระท่ากระดานครับเลี่ยมเก่าครับ เป็นพระกู่ครับเนื้อชินตะกั่วครับ พระท่ากระดานเกตคดครับ รายการที่ 11 ครับ เป็นพระเนื้อผงครับ หลวงพ่อเปิ่นครับ ขี่เสือครับ ตะกรุดทองคำครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เมืองนครปฐมครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ รายการที่ 12 ครับ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ พระซุ้มกอเนื้อดินเมืองกำแพงเพชรครับ เนื้อดินเก่าๆ ค่ำๆ เลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการสุดท้ายครับ กะลาตาเดียวแกะราหูอมจันทร์ครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ฝังตะกรุดครับ หลังยันต์หลวงพ่อเงินครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปครับ พระสวยๆ งามๆ ยามเช้าๆ ครับ มาใหม่ๆ สวยๆ เลยครับ ราคาจับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ ขอบคุณครับ